อ่ะโอเคสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับก็ตอนนี้ก็อ่าเริ่มทำ YouTube ต่อเนื่องครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้อง อ่าเผยแพร่พระนะครับบอกสอนเป็นวิทยาทานนะครับอ่าวันนี้ก็ถือว่ามีลูกค้าเดินทางมาเยี่ยมชมวันอาทิตย์ด้วยก็เป็นวันหยุดยาวนะครับแวะมาทักทายกันก็เยอะนะครับก็ขอบคุณนะครับที่อ่า มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็มาศึกษาพระแล้วเราก็บอกสอนไปบางส่วนนะครับก็ด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็คนน่ะเยอะมากจริงๆนะครับก็เลยคิดว่า บอกสอนเท่าที่จะบอกได้นะครับเพราะว่า คนมันมาเยอะจริงๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับก็ของเรานี่เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับเดินทางมาเที่ยวชมได้นะตอนนี้ก็คือพระก็ เรียงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่าอีกนิดเดียวนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ บอก แล้วการเช่าชมนะครับอ่ะวันนี้ก็ วันนี้ถามว่าผมมีอะไรนะครับ วันนี้เราเอาพิมพ์ที่เราเคยทำ YouTube มานะครับก่อนหน้านี้เราใช้ ดินมานหรือปูนมานนะครับหรือเนื้อเหลืองนะครับที่เราทำ YouTube ไปแล้วนะครับวันนี้ เราเอาขึ้นมาพร้อมกันนะครับเป็นสองเนื้อเลยนะครับนั่นก็คือเนื้อสบู่เลือดพิมพ์สามบาทนั่นเองครับผมก็ถามว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ จริงๆแล้วพระชุดนี้เป็นพระพิมพ์พุทธพิมพ์นะครับเมื่อเป็นพระพิมพ์พุทธพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นพระที่ทำในกรณีพิเศษนั่นแสดงว่า คนที่สร้างกับคนที่ เล่าขานต่อกันมา มันมีความเป็นมาอย่างไรซับซ้อนหรือเปล่านะครับก็อย่างที่ผมบอกครับพระทุกอย่างนะครับมีที่มาที่ไปนะครับผู้สร้างเขาก็มีดำริการสร้างว่ามันต้องสื่ออะไรนะครับเห็นอะไรนะครับอ่าก็พิมพ์สามบาทเนี่ยเป็นพิมพ์ที่อ่า เหมือนกับหลวงปู่ท่านน่ะได้นั่งฉันนะครับหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือผมเปรียบแบบนั้นนะครับในความคิดผมนะผมไม่ได้เปรียบแบบว่าอย่างอื่นนะครับคือสามบาทคำว่าสามบาทไม่ใช่ว่าไม่เต็มบาทแต่เราต้องแยกคำว่าบาทที่หนึ่งคืออะไรบาทที่สองคืออะไรบาทที่สามคืออะไรมันมีความหมายแล้วแต่แต่ละคนจะตีเป็นอะไรนะครับเมื่อเขาตีเป็นอะไรแล้วมันก็จะได้ความหมายอย่างของผมก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ ผมมั่นใจว่าก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับสบู่เลือดก็คือเป็นเนื้อกวนอูหรือสีแดงนั่นเองครับก็พระเหล่านี้นะครับเป็นพิมพ์พุทธพิมพ์ที่น่าศึกษาแล้วก็น่าเก็บและเป็นพิมพ์ที่ไม่นิยมนะครับใครที่มีทุนทรัพย์ในการเก็บพระเหล่านี้ก็เก็บไว้นะครับเป็นวิทยาทานกันนะครับแต่ถามว่าเราเห็นอะไรในองค์พระนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมจะต้องบอกในต่อต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมดูให้ดูภาพก่อนว่าพิมพ์สามบาทหน้าตาเป็นยังไงอ่ะดูครับ ก็พิมพ์สามบาทเนี่ยคือพิมพ์สามบาทจริงๆแล้วถ้าคนไม่สังเกตท่านจะไม่เห็นนะครับท่านมองไปที่บั้งหัวเข่านะครับมันจะมีอยู่สามบั้งนะครับมีบั้งกับไม่มีบั้งนะครับมันจะเห็นชัดเจนแล้วครับ พิมพ์ที่ไม่มีบั้งก็จะออกอีกบล็อกหนึ่งนะครับก็หมายถึงว่ามีรอยขีดขีดนะครับเราเรียกบั้งนะครับสามบั้งนะครับและอีกชุดหนึ่งก็คือไม่มีเลยนะครับถามว่าพิมพ์ไหนนิยมนิยมทั้งหมดนะครับเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเขาแกะแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับแล้วก็นำมาอวดโชว์กันหลายๆอย่างนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีการสร้างนี่เยอะมากจนแบบว่าคือยุคที่สร้างเยอะที่สุดนะครับเท่าที่ผมทราบก็คือปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับกับสองสี่หนึ่งสองเป็นพระพิมพ์ที่มีพิมพ์พุทธพิมพ์เยอะที่สุดนะครับและมีเอกลักษณ์เฉพาะคือพระเนี่ยคืออยากจะให้ทุกคนได้ค่อยค่อยศึกษาไปนะครับพระสมเด็จนะครับเนื้อกวนอูหรือเนื้อแดงหรือสบู่เลือดนะครับก็จะมีคราบไขต่างๆนะครับอยู่ในองค์พระนะครับพิมพ์เหล่านี้เป็นพิมพ์ที่จัดว่านิยมนะครับเมื่อนิยมแล้วเราก็อยากจะให้ทุกท่านได้ศึกษาจริงๆนะครับการดูพระเนี่ยมีองค์ประกอบหลายแบบนะครับ ศึกษาแบบจริงจังท่านก็จะได้ความรู้เยอะแต่ถ้าศึกษาแบบผ่านๆท่านก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านก็จะเสียโอกาสไปเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ทุกท่านเสียโอกาสในการดูพระศึกษาพระหรือเวลาที่ผมบอกสอนผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่ผมบอกเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้มีนะครับวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในการดูพระนะครับพระเป็นพระที่นิยมนะครับเกือบทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่า ชอบแบบไหนเล่นอย่างไรเชื่อแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับสิ่งที่ผมได้พูดคุยในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็รวมเป็นอีกอีกสองอันก็คืออีกด้านหนึ่งก็คือเขียวนะครับเขียวเขียวในที่นี้ก็มันคือเป็นพิมพ์สามบาทสามบ้างเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเนื้อเดียวกันวันนี้เรารวมเรารวมสีเดียวกันเลยให้ไปอยู่ด้วยกันนะครับจะได้มองหลากหลายขึ้นนะครับเวลาดูก็จะได้ศึกษาไปในตัวนะครับถามว่าเราเห็นอะไรนะครับที่มาที่ไปเราก็จะมีเห็นอยู่แล้วแหละว่ามีอะไรบ้างยังไงนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าให้เชื่อผมหมดเลยนะครับแต่เพียงให้ท่านพิจารณาตามภาพตามเนื้อหาที่ผมได้พูดคุยเท่านั้นนะครับผมมีหน้าที่บอกสอนส่วนคนจะศึกษาเช่าหรืออย่างไรขึ้นอยู่กับสุดแล้วแต่แต่ละคนนะครับจะได้ดูพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอจะได้ศึกษาไปด้วยนะครับ อันนี้ หน้าจอที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับเป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับคือผมจะให้ดูเรื่องเกี่ยวกับอายุก่อนนะครับการที่เราจะศึกษาอายุพระได้เนี่ยหนึ่งท่านจะเห็นอะไรนะครับเนื้อจริงแล้วก็การทับถมนะครับที่ผมพยายามบอกสอนนะครับว่า การบอกสอนของผมเนี่ยผมจะบอกเป็น step หนึ่งพระกดด้วยมือไม่มีผิวตึงนะครับจะไม่มีตึงนะครับจะเป็นหลุมอากาศหรือผิวมะกรูดนึกอะไรไม่ออกดวงจันทร์หรือมะกรูดสิ่งนี้ท่านลองพิจารณาว่ามันจะเป็นคลื่นนะครับผิวจะไม่ค่อยสวยจะเป็นคลื่นสูงๆต่ำเพราะเป็นพระที่กดด้วยมือไม่ได้กดด้วยบล็อกถ้ากดด้วยบล็อกเนี่ยมันกระแทกปึ้งมันจะแน่นนะครับเมื่อมันแน่นมันจะไม่เกิดคราบพวกนี้ไข่พวกนี้การเคลื่อนตัวก็จะไม่เกิดนะครับในสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนนะและเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับอ่านี่ครับจุดนี้เลยนะครับจุดนี้เป็นจุดโฟกัสอย่างหนึ่งนะครับ จุดที่ต่ำที่สุดคือจุดที่เราจะสามารถเดาอายุและคาดเดาว่าความเก่าของเขาว่าเก่าเก่าแบบไหนอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับมีคราบไขนะครับ นี่ครับ ถามว่ามีแคลไซต์ไหมนะครับการการที่เกิดแคลไซต์ได้เนี่ยหนึ่งมันเป็นปูนเฉพาะอย่ายึดติดกับแคลไซต์มากนะครับสิ่งที่เราเห็นมากกว่าครับผมอยากจะให้ดูอย่างนี้นะครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ต่ำหรือจุดทางน้ำหรือจุดที่รับน้ำนั่นเองจุดที่สูงก็คือจุดนี้นะครับจุดที่จุดต่ำนะครับเมื่อที่ผ่านที่สูงลงมาขาที่ต่ำพระจะเกิดคราบต่างๆคราบเขียวคราบสนิมหรือคราบไขหรือพวกลานะครับนี่คือสิ่งที่ผมพบนะครับเราพยายามบอกสอนไปเรื่อยนะครับแล้วให้พิจารณาเนื้อไปด้วยนะครับท่านเห็นอะไรเนื้ออะไรคือพระสมเด็จจะเป็นพระที่เนื้อนุ่มนะครับพระถ้าไม่นุ่มแบบนี้นะครับท่านอย่าเล่นนะครับพลาดนะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับเงินร้อยก็เงินไม่อยากให้จะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าผมไม่ชี้นำให้ไปเช่าพระในลักษณะที่ไม่ดูแล้วไม่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่จุดต่ำ อันนี้คือลาดำนะครับการทับถมเขียวเกิดจากการตกตะกอนหรือตะไคร่ที่มาเกาะในองค์พระนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยเดี๋ยวจะได้เห็นกันไปในตัวครับด้านหลังก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็สิ่งที่เราดูนะครับนี่ครับ เนื้อจริง การกัดกร่อนนะครับนี่กัดกร่อนคือมันหลุดออกมาแล้วนะครับแล้วเกิดคราบลาต่างๆการเซตตัวการแตกลานนะครับธรรมชาตินะครับพระนี่ต้องดูให้ดูธรรมชาติเป็นหลักถ้าเราดูธรรมชาติได้ตรงนี้นะอย่างอื่นท่านก็ดูแล้วนะครับเนื้อนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาค่อยว่ากันนี่คือการปรับยุคในการดูพระของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อเขียวมั่งหรือเขียวหรือเนื้อเทานะครับมันจะถ้าเทาก็จะอีกแบบหนึ่งเขียวก็อีกแบบหนึ่งถ้าเขียวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเขียวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่จะให้ดู อ่ะเขียวถ้าเขียวจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเขียวนะครับอ่ะให้ดูเทา <coughs> คือพระเนี่ยมีการสร้างที่แน่นอนแล้วนะครับท่านดูเนื้อครับมองไปที่เนื้อครับท่านจะเห็นอะไรนะครับพวกทอพวกอะไรเนี่ยคือจะกระจายเต็มองค์พระไปเลยนะครับมากน้อยไม่ไม่ว่ากันขอให้มีมีมากมีน้อยดีกว่าไม่มีเลยถ้าไม่มีเลยถามว่ามันเก๊ไหมมันไม่เก๊หรอกครับมันอยู่ที่ว่าอ่าเราเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นเองเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ครับอยู่กระจายทั่วเลยนะครับไม่ทองคำนะครับ <coughs> นี่คือสิ่งที่ผมพบเจอนะแล้วก็ท่านก็มาดูตรงในส่วนตรงนี้ นี่ท่านดูเนื้อ ไอ้ตรงเนี้ยมันหลุดก่อนนะครับเมื่อการก่อนพระเนี่ยถ้ามีอายุมากๆมันจะกร่อนเพราะปูนประเภทนี้มันเป็นปูนเฉพาะนะครับและเป็นปูนที่ดีนะครับถามว่าถ้าพระไม่แน่จริงอยู่ในน้ำเป็นเป็นสิบปีเนี่ยไม่เหลือแล้วครับย่อยสลายหมดนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่นี่คือไข่วัวไข่วัวหรือไข่นะครับ <coughs> พระเนี่ยจะมีพวกไข่ไข่มากไข่น้อยหรือไม่มีเลยขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ การทับถมมากน้อยเพียงใดผมไม่ได้บอกว่ามีแบบนี้แล้วจะพูดแบบนี้ไม่ใช่พระมันมีหลายแบบหลายประเภท เราอยากจะให้ท่านค่อยๆศึกษานะครับดูให้ถ่องแท้เวลาดูแก่นดูอย่าไปดูตามเซียนคนนั้นคนนี้ไม่แนะนำครับแนะนำให้ดูพระองค์ที่ท่านถืออยู่นะครับแล้วท่านดูว่ามันเป็นอย่างไรแล้วท่านจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนท่านการดูพระพระเนี่ยมีอะไรต้องมากมายที่เราน่าค้นหาสมเด็จนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับในในวงการพระเครื่องนะครับนี่ <coughs> ผมก็ให้ดูเนื้ออย่างเงี้ยเวลาผมสอนผมจะให้ดูเนื้อก่อนเพราะผมเชื่อว่าเนื้อสมเด็จระฆังเป็นเนื้อที่ หยาบนะครับเมื่อ มีการอายุผ่านกาลเวลาเนี่ยพระอาจจะประมาณนี้ทั้งหมดเลยเมื่อพระประมาณนี้ทั้งหมดเราก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสคือถ้าเจอถูกท่านเช่าเจอแพงไม่แพงเกินไปท่านมีกำลังท่านเช่าเลยผมแนะนำอย่างนี้นี่คือการบอกสอนเวลาการดูพระผมหนึ่งเนื้อหาพิมพ์ทรงแล้วก็ว่ากันไปนิยมไม่นิยมขึ้นอยู่กับความพอใจในสิ่งที่ท่านอยากจะเช่าผมบอกเลยว่าพระสมเด็จเนี่ยมีหลายหลายยุคหลายสมัยนะครับต้นกลางปลายต้นคืออะไรกลางคืออะไรปลายคืออะไรนะครับท่านจะต้องวิเคราะห์ตามผมนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเจอพระแบบนี้นานๆเราจะหลุดมาเห็นพระอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนทุกท่านนะครับจะได้เป็นองค์ความรู้นะครับจะได้เก่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็ได้ข้อสรุปอย่างดังต่อไปนี้นะครับพระชุดนี้นะครับ <coughs> ที่จริงแล้วผมมีประมาณห้าเนื้อนะแต่ว่าเราจะเอาเนื้อที่หายากและนิยมนะครับนิยมในที่นี้ไม่ได้บอกว่านิยมทั้งหมดไม่ใช่นะครับเพราะสิ่งที่ผมได้บอกสอนเนี่ยคือผมพยายามสื่อสื่อหมายถึงว่าให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาค่อยๆฟังผมพูดและผมอธิบายว่าเนื้อแดงหรือเรียกอย่างเนื้อกวนอู มีค่านิยมที่สูงนะเพราะเป็นพระเนื้อเฉพาะว่านมีพวกว่านผสมด้วยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสในการศึกษาสะสมพระนะครับพระทุกยุคทุกสมัยที่เรานำเสนอผมไม่ได้บอกให้เชื่อหรือผมให้บอกให้เช่าแต่เป็นเป็นเพียงแค่แนวทางศึกษาสะสมเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมไม่มีส่วนได้เสียกับวงการพระเครื่องหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าผมออกมาทำตัวเองทำ YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook ผมก็ใหญ่ชินบัญชรนะครับคือเป็นช่องทางเดียวที่ผมจะเข้าถึง หลายท่านแล้วก็ทุกท่านก็สามารถเข้าถึงผมนั่นก็คือสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเรียนรู้กับเราค่อยๆศึกษาครับถ้าไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยก็เดินทางมาเยี่ยมชมเราที่ศูนย์สาขาเราได้ที่มาเลยนะครับตั้ง จี พี เอส เลยว่าวัดไผ่สะเดานี่คือสิ่งที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านได้มาเที่ยวชมเราเปิดทุกวันนะครับเปิดไปทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับที่นี่นะครับวันหยุดคัตฤกษ์ก็ไม่หยุดครับนะครับนั่นคือสิ่งดีนะครับก็ฝากข้อคิดเตือนสตินะครับหูท่านตาท่านเงินท่านก็ระมัดระวังนิดหนึ่งอย่าเช่าอะไรที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือไม่มีที่มาที่ไปหรือประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่ามัวแต่ฟังเขาเล่านิทานนะครับเอาเรื่องจริงเอามีหลักสากลดีกว่านะครับการสากลในที่นี้อยากจะให้ท่านทุกสาย จริงๆทองแท้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับพิมพ์สามบาทนะครับเนื้อสบู่เลือดนะครับท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วปรากฏว่าชอบถูกใจและตรงกับพระท่านมีฝากกดไลค์กดแชร์หรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเผยแพร่พระในในคลิปต่อไปเพราะผมเชื่อว่าใหญ่ชินบัญชรเนี่ยจะมาพูดแบบนี้เกือบทุกวันนะครับแล้วบอกอย่างนี้ทุกวันทำแบบไม่เหมือนใครเผยแพร่พระเผยแพร่พระพระเรื่องพระอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอื่นผสมปะปนก็เพิ่มสีสันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วยครับ